พะเยา เห็ดถอบเป็นเหตุ ชาวบ้านสุดเซ็ง จอดจักรยานยนต์หาเห็ดถอบ ถูกมือดีแทงยางรถรั่วทุกคัน สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวบ้านเข้าไปหาเห็ดเผาะ เห็ดถอบ บริเวณป่าบนเขา บ้านเก๊าเงา บ้านขวน อำเภอปง จังหวัดพะเยา โดยนำรถจักรยานยนต์มาจอดเรียงริมถนนลูกรัง ใกล้ชายเขา ข้างทาง ตามแนวป่าเขา แล้วพากันเดินขึ้นบนเขาในป่า เพื่อหาเห็ดถอบเกือบตลอดทั้งวัน หลังจากออกจากป่ามาพบว่า จักรยานยนต์ที่จอดไว้ ถูกมือดี ใช้ของแหลมคม แทงยางรถ ทั้งยางหน้าและยางหลัง จนแบนทุกคัน ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คัน สร้างความมึนงงให้กับชาวบ้านที่มาเก็บเห็ดเผาะ เห็ดถอบ เป็นอย่างมาก ซึ่งต่างคนต่างพูดคุยกันว่า พื้นที่ที่ไหนห้าม หรือไม่อนุญาต ควรเขียนป้ายประกาศติด และทุกปีชาวบ้านก็มาหาเห็ด หาของป่าในพื้นที่นี้ตลอด แต่ไม่เคยถูกแทงยางเลย แต่มาครั้งนี้กลับถูกแทงยางรถจักรยานยนต์ทุกคัน สำหรับพื้นป่าบนเขาที่นี่เป็นแหล่งเห็ดเผาะ หรือเห็ดถอบที่อร่อยขึ้นชื่ออำเภอปง ซึ่งแต่ละปีเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบ ชาวบ้านเก็บขายสร้างรายได้ให้คนในชุมชนเป็นอย่างดี พอถึงฤดูเห็ดถอบออก ก็จะมีชาวบ้านทั่วสารทิศพากันขับรถจักรยานยนต์เข้ามาวันละหลายสิบคัน เพื่อหาเก็บเห็ดเผาะไปกินและขายกิโลกรัมละ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย บาทเลยทีเดียว สำหรับเหตุการณ์ที่ชาวบ้านถูกมือดีแทงยางรถจักรยานยนต์ครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมาก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบเรื่อง ก็จะได้สืบสวน หาตัวคนกระทำผิดมารับผิดชอบต่อความเสียหายครั้งนี้ต่อไป ปัณวิทย์อยู่ดีภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง รายงาน